เลือกตั้งของญี่ปุ่นออกมาแล้ว และถือเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจอย่างมาก คณะ หกโคดิวุตุตุปุนุพรรคเสรีประชาธิปไตย ซึ่งเป็นพรรครัฐบาลนำโดยนายกรัฐมนตรีชิงรุ อิชิบะ ประสบความพ่ายแพ้ครั้งสำคัญพรรคได้ที่นั่งเพียงนกเก้าชูเมตรที่นั่งลดลงห้าสิบหกที่นั่ง ส่งผลให้พรรคร่วมรัฐบาลมีที่นั่งรวมเพียงแยงอีกมาที่นั่ง จากทั้งหมดเซไปหกสนมานที่นั่ง ซึ่งถือว่าต่ำกว่าแยงปากสามสามดาที่นั่งที่จำเป็นสำหรับการจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างมาก ในทางกลับกันฝ่ายค้านโดยเฉพาะพรรคประชาธิปไตยตามรัฐธรรมนูญ ได้รับชัยชนะอย่างท่วมท้น โดยได้ที่นั่งถึงนงกาตสีสุปะที่นั่งเพิ่มขึ้นเกสิสุปะใช้ชื่อไกโอสุปะที่นั่งทำให้ฝ่ายค้านมีที่นั่งรวมกันถึงสองร้อยห้าสิบที่นั่ง ซึ่งเพียงพอที่จะท้าทายพรรคร่วมรัฐบาล นักวิเคราะห์การเมืองเชื่อว่าเราอาจได้เห็น